สวัสดีค่ะ งานฝากครรภ์โรงพยาบาลหนองบัวระเว ขั้นตอนการให้บริการ วันพุธให้บริการรับฝากครรภ์รายใหม่และรายเก่า วันพฤหัสบดีให้บริการรับฝากครรภ์รายเก่า เริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 15:30 น.ขั้นตอนที่ 1 ยื่นสมุดฝากครรภ์พร้อมกับใบนำทาง ขั้นตอนที่ 2 ชั่งน้ำหนักและวัดความดันโลหิต ขั้นตอนที่ 3 เก็บปัสสาวะตรวจ และให้เจ้าหน้าที่ตรวจแถบปัสสาวะให้ ขั้นตอนที่ 4 ซักประวัติและประเมินความเสี่ยง และให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัว ขั้นตอนที่ 5 ให้บริการวัคซีนในหญิงตั้งครรภ์ 1 วัคซีนไข้หวัดใหญ่ 2 วัคซีนป้องกันคอตีบ ไอกรน บาดทะยัก ขั้นตอนที่ 6 ตรวจร่างกาย ตรวจครรภ์ ตรวจเต้านม ตรวจหัวนม เจาะเลือดฝากครรภ์ ขั้นตอนที่ 7 ส่งพบแพทย์อุลตราซาวด์ตามเกณฑ์ งานรับฝากครรภ์โรงพยาบาลหนองบัวระเว ยินดีให้บริการค่ะ